สวัสดีค่ะ Aj.Aeyzzz นะคะ วันนี้ขอมาแนะนำตัวสักเล็กน้อย เผื่อน้องๆ หลายๆ คนยังไม่รู้จักกันเนาะ Aj.Aeyzzz สอนภาษาอังกฤษมามากกว่า 20 ปี ชอบสอนวิชา IELTS SAT มาก และวิชาต่างๆ ที่เน้นเข้ามหาวิทยาลัยหลักสูตรอินเตอร์ ทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก มาเลย Aj.Aeyzzz ชอบมาก เหตุผลที่ทำไมมาเป็นติวเตอร์ Aj.Aeyzzz ค่ะ สมัยเด็กๆ เคยคิดว่าตัวเองหัวไม่ค่อยดี เลยไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ แต่พอวันหนึ่งค่ะ ถูกส่งไปเรียนที่อเมริกาเนาะ แล้วก็ได้เจอวิธีการสอนที่เข้าใจง่าย เน้นรากศัพท์ ได้ฟังพูดอ่านเขียนในชีวิตจริง ทำให้ตัวเองทั้งฟังดีขึ้น พูดดีขึ้น แล้วก็สามารถอ่านและเขียนได้เป็นธรรมชาติ ซึ่งก็งงตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ดีๆทำได้ ทั้งๆที่อยู่เมืองไทยมาเป็น 10 ปี เรียนที่ประเทศไทยมาตั้งแต่อนุบาล แต่ยังไม่ได้เท่ากับไปอยู่ที่อเมริกาไม่กี่ปีเลย แล้วพอเดินทางกลับมาประเทศไทยเนาะ เพื่อนๆก็ขอให้ช่วยติวภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราเป็นคนพูดและอธิบายง่ายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยค้นพบว่า อ๋อ การเรียนให้สนุกก็มีส่วนช่วยทำให้เราชอบเรียนและเข้าใจวิธีการเรียนมากขึ้นนี่เอง Aj.Aeyzzz เลยตั้งปณิธานว่าจะถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆด้วยความสนุกสนาน แล้วก็เน้นที่น้องๆสนใจจริงๆ เพื่อให้การเรียนไม่น่าเบื่อ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะที่ Aj.Aeyzzz รู้สึกว่าเราเนี่ยไปเรียนที่อเมริกามาไม่กี่ปี แต่ทำไมรู้สึกว่าเอ๊ะความรู้เรามีเยอะมากกว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน แล้วถ้าวันหนึ่งเราตายไปอ่ะ ความรู้ก็หายไปกับตัวอย่างเงี้ยหรอ ตั้งแต่นั้นมาค่ะ Aj.Aeyzzz ก็เลยตั้งปณิธานว่างั้นฉันจะถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับคนรุ่นหลังต่อไป อย่างน้อยความรู้ก็จะไม่ตายไปกับตัวเอง และตั้งแต่นั้นมาค่ะ 20 กว่าปีแล้ว Aj.Aeyzzz ก็เป็นติวเตอร์มาเต็มตัวโดยตลอด ฉะนั้น Aj.Aeyzzz หวังว่าความรู้ที่ Aj.Aeyzzz ได้ถ่ายทอดให้น้องๆทุกคน จะเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้น้องๆได้เติบโตแล้วเอาความรู้ไปส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังต่อไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะ บ๊ายบาย